รู้สึกว่าโอ้โหแบบ match มากเลยเพราะว่าด้วยยางที่มันนุ่มด้วยโช้คที่มันดีแล้วก็ด้วยชุดช่วงล่างที่เราจัดเข้าไปใหม่เนี่ยก็ถือว่า feeling คันนี้ ใช้คำว่าไม่แพ้รีโวอีกเลยอ่ะนี่ใช้คำว่าไม่แพ้รีโวเลยครับ หลังจากที่เราได้เอารถไป overhaul เครื่องกับเกียร์นะครับวันนี้เราก็เลยมีการ test ขับนะครับตั้งแต่ในระบบระบบเครื่องทั้งตัวเนี่ยเราเราใช้คำว่า overhaul นะจิ๊บนะ
ครับ
ใช้คำว่า overhaul ใหม่
overhaul ใหม่
อ่า
อ่า
ดูจาก ดูจาก feeling ที่ขับแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเครื่องค่อนข้างจะแน่นเกียร์เราก็ overhaul ครับเพราะว่าด้วยอายุของเลขกิโลเนี่ยคันนี้เลขกิโลประมาณ สามแสนหกหมื่น ผมมองว่า ทำเครื่องแล้วก็เลยเลือกที่จะ overhaul เกียร์ไปเลยทีเดียว แมตช์นี้น่าจะ ครบชุดเลยแล้วก็ในระบบช่วงล่างของเราคันนี้ที่เราทำมาเนี่ยรู้สึกว่าขับแล้วรู้สึกว่า
ครับ
firm แล้วก็แน่นมากเลย
ครับ
เราทำอะไรไปบ้างครับ
ก็ชุดช่วงล่างทั้งหมดก็คือเป็นของลูกหมากของเจ็ตนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกเอ่อ จานบงจานเบรกคันนี้ใช้วิธีการเจียจานเอานะครับ โช้คนะครับเป็นของ เอ อาร์ บี นะครับเป็นของ โอ แมน นะครับสีกระบอกเหลืองนะครับ แล้วก็ ยางคันนี้เลือกใช้เป็นมิชลินครับ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที คือเป็นตัวแบบตัว all terrain ของเขานะครับ ตัวนี้ก็คือว่าขับนุ่มนวล แต่คันนี้ใครอยากรู้ว่ารถใหม่ๆ ป้ายแดงขับยังไง ต้องมาลองขับคันนี้ดูฮะ
คือในใน feeling ที่ผมได้ขับมานะครับถนนดำแล้วก็คอนกรีตก็รู้สึกว่าคันนี้ กลับมาได้เหมือนรถใหม่ปีศูนย์สามศูนย์สี่อีกครั้งเลยอะ
ใช่
เครื่องแน่นเกียร์แน่นเบรกดีช่วงล่างนุ่มและเดี๋ยวดูจากภายในนะครับเบาะเบอะเราก็ทำใหม่หมดแล้วตู้องค์ตู้แอร์จัดการให้ใหม่นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปชมนะครับ body ภายนอกนะครับของรถผู้การคันนี้
ครับ มันยังดีอยู่พี่ ชนตอนโคตรเกลียดเลย คัสซีงอเป็นสี่
หลังจากที่เราได้ไปชม feeling ในการขับแล้วก็เครื่องยนต์แน่นๆเกียร์แน่นๆวันนี้เราจะมาชมภายนอก
ครับ อ่า
อธิบายภายนอกให้หน่อยครับสำหรับคันนี้เลย
คันนี้อุปกรณ์ตกแต่งก็มีไม่ได้เยอะนะแต่ก็เน้นเป็นของแบบว่าเดิมๆ
ครับ อ่า
แท้ๆอ่าใช่ครับก็มีเป็นชุดไฟ
ใช้งานได้จริงอ่า อ่าชุดไฟตาลึก
อ่าเป็นของแท้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ไฟมุมเป็นโคมชา
โอ้โห
อ่ากระจังหน้า
ครับ
ทำสีเป็นสีเทา
เป็นสไตล์ออสซี่เลยอ่า
อ่า ชุดหน้าเป็นสไตล์ออสซี่เลย
ครับแต่คันนี้ก็ยังเป็นกันชนเงาอยู่นะ
แต่ยังอ่า กันชนเงาอยู่ ยังคงมีโป่งอยู่
อ่า อ๋อ
อ่า
คือเขาจะถามว่าบางคันที่บอกอุดโป่งอยากเห็นในสไตล์เดิมๆ
ได้ครับ
original คันนี้ได้ออกมาแล้วนะครับ
ใช่ ใช่เปลี่ยนแค่หน้าอย่างเดียว
อ่าชุดหน้าชุดรอบคันคันนี้เป็นสีเดิมเป็นเบอร์เดิมรถเลย
อ่า ใช่ครับ สีเดิม ครับ
นะครับแล้วก็อะไหล่อุปกรณ์ทั้งหมดเลยคิ้วยางพวกนี้คิ้วรีดน้ำพวกนี้คือเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย
ทำสีรอบคัน เปลี่ยนใหม่ครับ
นะครับแล้วก็มีฟิล์มด้วยคันนี้มีฟิล์มรอบคันนะครับ
มีฟิล์มใช่ ครับมีเบาะอีก
ภายนอกอ่ามีเบาะอีกมีภายนอก
เบาะใหม่ยางใหม่อ่า
อ่าแล้วก็ในเรื่องภายนอก
ครับ
นะฮะเรื่องภายนอกเนี่ยอธิบายจากเมื่อกี้ที่เราได้เกริ่นไปแล้วเรื่องล้อเรื่องยางอ่ะเดี๋ยวพามาชมเต็มๆครับ
ครับ
สำหรับตัวนี้เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ แอล ที
อ่าหน้าตาแบบนี้เลย
นะครับเป็นเบอร์เดิมนี่หน้าตาแบบนี้นะครับแม็กเราก็ทำสีให้ใหม่
อ่า ใช่
เขาเรียกว่าความสูงของรถเนี่ยไซส์คันนี้ ยกสูงกว่าเดิมไหมครับ
จริงๆแล้ว standard เลยนะแต่เนื่องด้วยรถเดิมๆอาจจะมีการทรุดต่ำลงอะไรบ้างเราก็ทำการจัดทรงปรับหน้าขึ้นมาให้ดูเหมือนสไตล์รถเดิมที่สุด
อ่า ครับ อ่า อ๋อ
อ่า
ก็ได้เป็นอีกหนึ่งแนวเนาะ
ครับ
อ่ะขอดูด้านข้างนิดนึงครับนี่
นี่
ด้านข้างก็สีใหม่ๆสติ๊กเกอร์โอ้โหเห็นนี่
ครับสติกเกอร์ใหม่
สติ๊กเกอร์ใหม่
แท้ด้วยครับ
ด้านหลังโอ้โห sport cruiser
อ่า ใช่ครับตัวนี้
นี่สี่คูณสี่
อ่า
คันนี้เป็นสี่คูณสี่ตัวท็อปนะ
ใช่ตัวท็อป
แล้วก็ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วคันนี้เป็นรุ่นสี่สิบปีด้วย
ใช่ยี่สิบปี
แต่เราหาสติ๊กเกอร์ที่เป็นอะคริลิกที่เป็นอยู่หลังรถตัวสี่สิบปีเนี่ยหาไม่ได้จริง
ใช่ครับหาของไม่มีอ่า
น่าจะหมดยุคไปแล้ว นะครับน่าจะหมดยุคไปแล้ว
อืม
นะครับ ก็ยังคง original เดิมๆในสไตล์คันนี้ชุดไฟชุดสติ๊กเกอร์ชุดหลัง
ครับ อ่า ครบเหมือนเดิม
แหมครบเหมือนเดิมเลย
ใหม่หมด
ใหม่เกลี้ยงก็ ในสไตล์ใน step คันนี้ถึงต้องบอกว่าเป็นรถของผู้การ
ครับ
เราก็เดินว่าอาจจะปิดเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
นะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจในการทำรถสักหนึ่งคันนะครับเป็นในสไตล์ original เดิมๆคันนี้ทำออกมาให้ชมแล้ว
อ่า ใช่
ไม่ไม่ต้องอุดโป่งก็ได้เป็นในสไตล์แนวนี้
อ่า ไม่ต้องเซ็นว่ามาทำกับเราต้องแต่งเป็นทรงนู้นทรงนี้เป็นเดิมเราก็จัดให้ได้
อ่า เป็นเดิมแล้วกันใช่
ครับ
ก็ฝากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับหรือว่าคุณลุงคุณป้าที่สนใจมีรถอยู่อยากให้เรา
ยินดีครับ
restore หรือว่าบิวใหม่ทั้งคันวันนี้ครับเราทำออกมาให้เห็นแล้วนะครับก็
ได้ครับ
สนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งครับ
ครับศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้าครับ
นะครับแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับฝากกดติดตามกด
ครับ
Subscribe ในช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็จบโปรเจกต์นี้ไปได้ด้วยดี
ครับ
นะครับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับขอขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับที่ไว้วางใจผลงาน เจ เอฟ นะครับ